ความสำคัญของสุขภาพใจของคุณแม่ระหว่างตั้งครรภ์นะคะ มีงานวิจัยหลากหลายงานเลยค่ะ ที่มีการศึกษาสุขภาพใจของคุณแม่ตั้งครรภ์พบว่าสภาวะอารมณ์ความเครียดของคุณแม่ ลูกน้อยสามารถรับรู้ได้ผ่านฮอร์โมนที่หลั่งออกมาในกระแสเลือด ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคุณแม่และก็ลูกน้อยดังนี้ค่ะ สำหรับผลกระทบของคุณแม่นะคะ ก็จะได้แก่ในเรื่องของภาวะอัตราการเต้นหัวใจที่สูงขึ้น ความดันสูงขึ้นนะคะ หรือมีภาวะที่นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนอนไม่หลับนะคะ มีอาการเบื่ออาหารหรือว่าทานอาหารมากเกินไป ซึ่งอาจจะส่งผลต่อสารอาหารที่ได้รับทำให้อาจจะมีภาวะขาดสารอาหาร หรือว่ามีความเสี่ยงของเบาหวานในขณะตั้งครรภ์ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคนรอบข้างที่บางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจเราในเรื่องของอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป อาจจะทำให้มีปัญหาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ค่ะ สำหรับความเสี่ยงที่อาจจะส่งผลต่อลูกน้อยได้นะคะ ก็คือลูกอาจจะมีน้ำหนักตัวน้อยค่ะ มี temperament นะคะ หรือว่าพื้นฐานอารมณ์ของลูกเนี่ยก็จะอาจจะเป็นเด็กเลี้ยงยากปรับตัวยากนะคะ อาจจะมีพัฒนาการประสาทที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยอาจจะมีโอกาสเสี่ยงคลอดก่อนกำหนด หรือว่ามีภาวะแท้งเกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับสาเหตุหรือความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพใจได้นะคะ ก็จะมีปัจจัยอยู่ สอง ปัจจัยใหญ่ๆเลยก็คือในเรื่องของภาวะฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นการปรับตัวต่อบทบาทความเป็นแม่นะคะ การเปลี่ยนแปลงของรูปร่างที่เกิดขึ้น หรือว่าในช่วงของที่มีการแพ้ท้องอาจจะทำให้คุณแม่เกิดความกังวลมากกว่าปกติได้เหมือนกันค่ะโดยส่วนมากนะคะ ความเครียดหรือความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสแรกเยอะที่สุดนะคะ แล้วช่วงไตรมาสที่สองถึงที่สามเนี่ย คุณแม่ก็จะเริ่มปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงหรือภาวะฮอร์โมนเหล่านี้ได้ค่ะ แล้วเราก็จะพบความเสี่ยงของปัญหาสุขภาพใจอีกทีนะคะ ในช่วงของหลังคลอดค่ะ ที่ทุกคนอาจจะรู้จักกันว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอด หรือ Mama Blues Baby Blues ที่อาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ก็เกิดจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงของบทบาทนะคะ การปรับตัวหรือว่าฮอร์โมนช่วงนั้นที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้เหมือนกันค่ะ ในการดูแลสุขภาพใจขณะตั้งครรภ์นะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้มีประโยชน์นะคะ ออกกำลังกายบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าการออกไปสูดบรรยากาศข้างนอก และที่สำคัญเลยก็คือนะคะ ควรลดการเสิร์ชหาข้อมูลใน Google นะคะ หากมีอะไรสงสัยหรือว่ามีความกังวลใจนะคะ ขณะตั้งครรภ์ควรปรึกษาแพทย์เฉพาะทางจะดีกว่าค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากมีเรื่องราวอะไรที่เราไม่สบายใจนะคะ ก็ควรจะทำการพูดคุยระบายกับเพื่อนคนรอบข้างหรือคนที่ไว้ใจ ค่ะ หรือหากมีอารมณ์ด้านลบเกิดขึ้นนะคะ ก็ควรจะเบี่ยงเบนโดยการทำกิจกรรมต่างๆ หรือว่าการมองหาข้อดีหรือความสุขในแต่ละวันนะคะ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพใจที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะสำหรับคนรอบข้างนะคะ ก็มีความสำคัญมากๆเลยที่จะคอยช่วย support คุณแม่ระหว่างตั้งครรภ์นะคะ เช่นการดูแลเอาใจใส่เรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันเป็นต้นค่ะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยก็คือการหมั่นสังเกตอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ซึ่งคนรอบข้างเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยคุณแม่สังเกตได้เหมือนกัน หากอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่ตัวเอง รู้สึกควบคุมความคิดหรืออารมณ์ของตัวเองได้ยากขึ้น และเริ่มส่งผลต่อการดูแลตัวเอง การใช้ชีวิตประจำวัน หรือมีปัญหากับคนรอบข้างนะคะ ก็ควรจะได้รับการปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญอย่างจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาค่ะ